สาวออมเพิ่นเป็นลูกครึ่ง คุณพ่อชื่ออึ่งบ้านอยู่นนทบุรี คุณแม่บ้านอยู่คำชะอี มาอยู่อีสานหลายปี สาวออมยังพูดไทย ปลาค่อเพิ่นก็เรียกปลาช่อน ยายไหมยายมอนเพิ่นก็จำบ่ได้ เห็นแล้วมันก็เป็นตาหน่ายเจ้าจังแม่นเป็นหายแท่นอสาวออม วันหนึ่งเพิ่นชวนแม่เลาะบ้านนุ่งกระโปรงบานสีคอกระปอม เดินผ่านหน้าบ้านยายไหมสาวออมทำแม่ทันใด แม่แม่ใครนั่งอยู่กี่นั้น แม่ตอบทันควันนั่งอยู่กี่นั้นก็ยายไหม แต่ก่อนเพิ่นอยู่เมืองนนท์มาอยู่อีสานตั้งโดน สาวออมยังพูดไทย ไล่มาก็พูดว่าไปไป ไล่มาก็บอกว่าไปไป มาวิ่งกัดสาวออมใหญ่ ลงปากออกไปว่าเซเซเซ